ชาวราศีกุมเป็นธาตุน้ำ นะฮะแล้วบางมุมก็จะเป็นธาตุลมด้วยนะฮะเพราะน้ำกับลมเป็นของคู่กัน ก็จะบอกว่าคนราศีกุมนั้นเป็นคนที่มีความคิดความอ่านที่แปลกแหวกแนว มีความ อัจฉริยะแฝงอยู่ในตัวเองนะครับและเป็นคนที่มองการไกลในอนาคต คนราศีกุมเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีเมตตาและที่สำคัญนะครับถูกหลอกง่ายนะฮะระวังนะคนราศีกุมนะเพราะว่าเป็นคนที่ใจดีเหมือนน้ำน้ำเนี่ยให้ทุกอย่างให้ชีวิต แต่คนก็ยังไม่เห็นคุณค่าของมัน ฉะนั้นก็จะทำคุณคนไม่ขึ้น และมักจะเจ็บตัวและเจ็บใจจากสิ่งที่ให้หรือช่วยเหลือคนอื่นนั่นเอง ชาวราศีกุมต้องบอกว่าชีวิตโดยส่วนตัวนั้น การกินการอยู่อุดมสมบูรณ์และมีความสุขมาก เหมือนกับชีวิตที่เรื่อยๆสบายๆเฉกเช่นสายน้ำที่ร่มเย็นร่มรื่นนั่นเองนะครับ ข้อดีของคนราศีกุมนะครับ มีความคิดสร้างสรรค์แก้ปัญหาเก่งไม่ย่อท้อสุขุมเยือกเย็นและอดทนสูงครับ ข้อเสียคือชอบคิดวางแผน แต่ ย้ำคิดย้ำทำไม่ค่อยกล้าลงมือใช้เวลายาวนานกว่าจะตัดสินใจ บางครั้งก็จะเป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่ยอมใครง่าย ๆ หรือเชื่อมั่นในตัวเองสูง และไม่ฟังคนอื่นด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ดวงการงานของชาวราศีกุมนั้นนะครับ ต้องบอกว่าชาวราศีกุมเป็นคนที่รักอิสระมากนะครับ อย่างที่บอกว่ามีภาวะของความเป็นธาตุน้ำและธาตุลมในตัวเดียวกันนะฮะ ก็จะเป็นคนที่รักอิสระชอบเดินทางชอบท่องเที่ยว มีความคิดเป็นของตัวเองทำงานที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดไม่อยู่กับที่ชอบต่อสู้ ชอบดิ้นรนนะฮะชอบทำงานเกี่ยวข้องกับความคิด จินตนาการ นักวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรดาราศาสตร์โหราศาสตร์ ราศีกุมถือว่าเป็นราศีที่มีอัจฉริยะบุคคลมากที่สุดในบรรดาของ 12 ราศี ดังนั้นเขาก็จะมีสติปัญญาความรู้ความสามารถและความตั้งใจความพยายามทะเยอทะยานที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องการงานค่อนข้างดีนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีกุมนะครับ ส่วนดวงการเงินนะครับ เป็นดวงที่อันดับแรกเลย ใช้จ่ายเงินให้ระมัดระวังหน่อยนะ เพราะว่าคุณจะเป็นคนใจดีและชอบช่วยเหลือคนอื่นจะหมดเงินกับคนอื่นง่าย ๆ แต่ในเรื่องของการทำธุรกิจการเงินการงาน ต้องบอกว่าชาวราศีกุมชอบการลงทุน ชอบการทำธุรกิจ ชอบการใช้เงินต่อเงิน และบริหารจัดการเงินได้อย่าง เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวและต่อเนื่องเหมือนสายน้ำที่ไม่ขาดสายนั่นเอง ฉะนั้นดวงการเงินการทำธุรกิจการงานถือว่าค่อนข้างราบรื่นและประสบความสำเร็จมากๆ ดวงความรักคนราศีกุมจะเป็นคนที่โรแมนติกครับ ฉะนั้นเวลารักใครชอบใครใช้เวลานานคบหาดูใจกันนานๆ แล้วก็มีความรักความเมตตาปรารถนาดีให้กับคนรักเป็นอย่างดี คนราศีกุมนั้นเมื่อแต่งงานใช้ชีวิตคู่แล้วหรือมีแฟนนะครับ ต้องบอกว่าเขาจะเป็นคนที่มีความรักที่ยั่งยืนยาวนาน และมีความสุขกับชีวิตคู่ได้อย่างราบรื่นเลยทีเดียวนะครับ สุขภาพให้ระวังเรื่องการปวดขาระบบเลือดนะครับ แล้วก็ของเหลวในร่างกายที่ไม่ดี และก็ความเครียด สีที่เป็นสีมงคลกับคนที่เกิดในราศีกุมนะครับ คือสีม่วง สีฟ้า